สวัสดีครับ ผมปรินทร์กิจจาธรพิทักษ์นะครับนักวิเคราะห์หุ้นในกลุ่ม ขนส่งนะครับวันนี้จะขอนำเสนอตัวหุ้น เอ โอ ที นะครับหรือการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับ เเรายังคงชอบตัว เอ โอ ที นะครับ ในฐานะที่เป็นหุ้น ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มผลประกอบการดีนะครับแม้ว่าในวันนี้เนี่ยเราออกบทวิเคราะห์นะครับที่ มีการปรับลดราคาเป้าหมายลงแต่ก็เพียงเล็กน้อยนะครับโดยเราให้ราคาเป้าหมายใหม่นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยไว้ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ จากเดิม เจ็ดสิบสอง บาทนะครับเนื่องจากเรามีการปรับเปลี่ยนประมาณการไปเล็กน้อยนะครับจากคาดการณ์เดิมนะครับเนื่องจากว่าเราพบว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยในระยะสั้นน่าจะยัง ทรงตัวสูงอยู่นะครับเพราะว่าตัว เอ โอ ที เองเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาสนามบินต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานโลกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายก็จะยังคง มีอยู่ใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามในฝั่งของรายได้เองเนี่ยตัว เอ โอ ที จะมีแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งนะครับในช่วง ระยะ สองถึงสาม ปีข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายก็เลยทำให้ตัวภาพผลประกอบการที่คาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังคงเป็นการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับโดยเราคาดการณ์ว่ากำไรในปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านนะครับแล้วก็ปีถัดไปก็จะเป็น สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับซึ่งเป็นการเติบโตของกำไรเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับแล้วก็เกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปนะครับจะเป็นภาพในส่วนที่จะเห็นในอนาคตนะครับส่วนในระยะสั้นเองนะครับเรามองว่า เอ โอ ที เนี่ยมีแนวโน้มผลประกอบการจะแข็งแกร่ง ขึ้นในภาพของทั้งการเปรียบเทียบ year on year และ Q on Q นะครับสำหรับไตรมาสหนึ่งของเขานะครับก็คือในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี หกเจ็ด นี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงของ ฤดูการท่องเที่ยวของไทยนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเองจะอยู่ในเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวหนุนให้ผลประกอบการของ เอ โอ ที เนี่ยแข็งแกร่งในไตรมาสข้างหน้านะครับขณะเดียวกันนะครับเรายังเห็นถึงแนวโน้มในอนาคตที่แข็งแกร่งนะครับสำหรับ เอ โอ ที เนื่องจากว่าตัว เอ โอ ที เองเนี่ยกำลังพัฒนาสนามบินหลักของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิและดอนเมืองนะครับเพื่อที่จะทำให้เข้าสู่มาตรฐานโลกนะครับอย่างเช่นในกรณีของสุวรรณภูมิเองนะครับก็จะมีการพัฒนาตัวระยะอนาคตด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีของการขยายไปสู่ East Terminal นะครับแล้วก็ตัว South Terminal นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ตัว เอ โอ ที มีแนวโน้มที่จะสามารถรองรับ จำนวนผู้โดยสารในอนาคตหรือระยะยาวเนี่ยได้มากนะครับขณะเดียวกันนะครับ ตัวดอนเมืองเองก็มีแผนในการพัฒนาดอนเมืองที่ชื่อดอนเมืองเฟสสามนะครับซึ่งก็จะเป็นการรองรับผู้โดยสารที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้มันจะเป็นตัวที่สะท้อนถึงแนวโน้มของตัวบริษัทนะครับที่จะ ยังมีภาพของการเติบโตที่ต่อเนื่องต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงในภาพรวมๆนะครับทำให้ เอ โอ ที เนี่ยยังดูเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแรงมีแนวโน้มการเติบโตต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะการปัจจุบันนะครับที่ผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้วนะครับนั้นเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับด้วยราคาเป้าหมายสำหรับปีหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับสำหรับรายละเอียดในบทวิเคราะห์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ เค จี ไอ นะครับขอบคุณครับ